เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
บุคคลไม่ชื่อว่าผู้ทรงธรรมเพียงเพราะพูดมาก ส่วนผู้ใดได้สดับตรับฟังธรรมน้อย แต่พิจารณาเห็นธรรมด้วยนามกาย ทั้งไม่ประมาทธรรมนั้น ผู้นั้นชื่อว่า ผู้ทรงธรรม
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังคงอยู่ที่นี่ค่ะนิรวานาสถานโพธิกำจร คลองสิบสี่หนองเสือปทุมธานีนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราขอโอกาสท่านอาจารย์ปัญญานิลวโนได้เมตตา บอกเล่าเรื่องราว พุทธประวัติให้เราได้ฟังกัน ซึ่งหลายท่านก็บอกว่าโอ้ไม่ได้เคยไม่ได้ยินไม่ได้ฟังมาก่อนเลย ซึ่งจริงๆแล้วการสืบทอดพระพุทธศาสนานั้นสืบทอดกันปากต่อปากมาโดยตลอดนะคะจนรุ่นหลังถึงจะมีบันทึกลงใน พระคัมภีร์ แต่ยังไงก็ตามค่ะเรื่องราวที่ปากต่อปากนั่นแหละเป็นเรื่องที่น่าจดจำ วันนี้ เรามาขอโอกาสท่านอาจารย์ อีกนะคะเรื่องราวของการ สืบค้นคำที่เรียกว่าเป็นปริศนาธรรมอยู่ในคำที่สืบต่อมาจากปราชญ์ทั้งหลายเจ้าค่ะท่านอาจารย์
จะเจริญพรก็ พูดต่อ เล่าต่อเรื่องประวัติพุทธเจ้านะเรื่องการ
เจ้าค่ะ
การประสูติของพระพุทธองค์ที่ดูอัศจรรย์ <laughs> จริงๆในเรื่องราวการประสูติของพุทธเจ้าปราชญ์เขาต้องการขยาย ข้อการอุบัติ บังเกิดการเข้าถึงความเป็นสัพพัญญู พระพุทธเจ้าที่เพิ่งอุบัติขึ้นในโลกนั่นเองแต่สะท้อนฉายภาพเหมือนการเกิดออกจากครรภ์มารดาแต่จริงเป็นเรื่องอารมณ์ขณะแห่งการกำลังจะตรัสรู้กำลังจะอุบัติขึ้นช่วงเวลาอย่างนั้น ทีนี้ความหมายที่ปราชญ์ทิ้งเอาไว้ข้อแรกความหมายแรกคือมหาโพธิสัตว์เนี่ยจะต้องอยู่ในครรภ์นานสิบเดือน คำว่าสิบเดือนในความหมายในที่นี้คำว่าอยู่ในครรภ์ อยู่ในครรภ์ก็หมายถึงสิ่งที่กำลังบ่มเพาะตัวเองให้เติบโตเต็มที่ก่อนจะออกมาจากครรภ์ การอยู่ในครรภ์จึงหมายถึงอยู่ในช่วงกำลังบ่มเพาะแขนขาหัวเนื้อหนังมังสาให้กลายเป็นตัวตนรูปร่างนี่คือลักษณะคำว่าอยู่ในครรภ์ ทีนี้การจะก่อรูปร่างที่บุคคลจะได้ มีตัวตนของการเป็นสัพพัญญูได้ตัวตนของของสัพพัญญูเนี่ยจะต้องอยู่ในครรภ์ ครรภ์ของท่านคือห้วงเวลาแห่งการเกิดตายและบ่มเพาะบารมีมายาวนาน นั้นคำว่าอยู่ในครรภ์นานสิบเดือนในที่นี้หมายถึงอยู่ในห้วงการบ่มเพาะในช่วงเวลายาวนานแห่งการเกิดตายเพื่อจะบ่มเพาะบารมีทั้งสิบประการให้เต็มบริบูรณ์เพื่อพร้อมมูลต่อการจะ อุบัติเป็นสัพพัญญูได้ต้องเต็มทั้งสิบประการ นี่คือข้ออยู่ในครรภ์นานสิบเดือน กับอยู่ในครรภ์ด้วยท่าขัดสมาธิตรงนี้เป็นเรื่องการย้อนระลึกถึงช่วงเวลาก่อนการตรัสรู้จริงๆในช่วงท้ายสุดก่อนการจะตรัสรู้เนี่ยถ้าเราจำเหตุการณ์ได้เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย เข้าสู่สมาธิก่อน การเข้าสู่สมาธิก็คือยังเป็นช่วงที่ยังอยู่ในครรภ์อยู่เพราะว่าในเหตุการณ์จริงเนี่ยพระพุทธเจ้าเราก่อนการตรัสรู้เนี่ยท่านถูกมารผจญ คำว่ามารผจญก็คือความคิดในทางจิตใจที่ยังสับสนสับสนเพราะว่าพระองค์เนี่ยทดลองมาทุกวิธีการแล้วจนแทบจะสิ้นชีวิตแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เห็นวิธีการเลยว่าจะไปยังไง ความสับสนมันทำให้เกิดความคิดในทางจะเลิกทำซะเลิกดีไหมซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาเปรียบเหมือนมารที่เข้ามานำพาความคิดให้ล้มเลิกการทำสิ่งดีงามถ้าเลิกนี่คือจบเลยพระพุทธเจ้าไม่อุบัติแน่นอนนี่เขาเรียกมาร สิ่งนี้กวนพระองค์อยู่ช่วงเวลาหนึ่ง จนกระทั่งที่สุดแล้วพระองค์เอาชนะได้ด้วยความตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่ยอมตาย อธิษฐานจิตที่จะฝากชีวิตไว้กับแผ่นดิน ถ้าหากไม่บรรลุความเพียรต่อให้เนื้อและเลือดในสรีระเหือดแห้งเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามถ้ายังไม่ประสบสิ่งที่พึงประสงค์ก็จะยอมตายเลยนี่คือสิ่งนี้ทำให้ชนะความลังเลได้ชนะความคิดจะเลิกได้การสู้กับมารอยู่ช่วงใหญ่เนี่ยมันเพลียเลยล่ะ เหมือนโยมสู้กับความคิดที่มันเป็นอกุศลเป็นเวลาพักหนึ่งเนี่ยจิตมันสูญเสียความสดใสเลย จิตที่เสียความสดใสเนี่ยหมดพลังเลย เมื่อหมดพลังตอนนั้นจะทำวิปัสสนาได้ไหม ไม่ได้เลย สิ่งที่โยมจะต้องคิดตอนนั้นคือต้องเติมพลังก่อน ในยามที่พระองค์สู้กับความคิดที่รบกวนเนี่ยท่านย่อมเสียพลัง ก่อนที่จะตรัสรู้ท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมอีกครั้งคือเตรียมพลังให้พร้อมก่อน เมื่อเตรียมพลังให้พร้อมจึงทำให้พระองค์เนี่ยเกิดการนำพาตนเข้าไปสู่อารมณ์สงบ เพื่อเติมส่วนที่สูญเสียไปเนี่ยให้คืนกลับมานั่นคือความแข็งแรงความอิ่มเต็ม การเข้าสู่สมาธิของพระองค์จึงเหมือนกับกำลังอยู่ในครรภ์ด้วยเพราะกำลังเตรียมความพร้อมก่อนจะทำงาน ในข้อการเจริญปัญญาเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งเขาเรียกว่ามีปีติและปีติสัมโพชฌงค์ ซึ่งปีติเนี่ยแทนความหมายของคำว่าอิ่มหรือคำว่าเต็ม จะแตกต่างกับคำว่าปีติของฌาน ถ้าปีติของฌานเนี่ยเป็นความอิ่มอาบสดใสได้รับความสุขแบบเหมือนกับน้ำทิพย์ชโลมเลยนี่คืออิ่มของอารมณ์ฌานก็ใช้คำว่าปิติเหมือนกัน แต่อิ่มของโพชฌงค์เนี่ยเป็นปีติที่หมายถึงว่าจิตเนี่ยอิ่มแล้วเต็มแล้วมีพลังพอเพียงแล้ว เนี่ยพร้อมที่จะ นำไปใช้งานได้แล้ว อย่างพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านสู้กับมารท่านเพลียเต็มที่แล้วเนี่ยท่านจึงต้องเข้าฌาน พอเข้าฌานจนถึงรู้สึกว่า อิ่มแล้วเต็มแล้วหายเพลียแล้วจึงถอยออกมานี่คืออิ่ม ในคำว่าอิ่มเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าปีติเหมือนกันนะ แทนความหมายว่าจิตเนี่ยอิ่มเต็มที่แล้ว ทีนี้ในข้อที่พระองค์เนี่ย กำลังชาร์จพลังให้อิ่มก็ยังหมายถึงยังอยู่ในครรภ์อยู่ดีนั่นเอง อยู่ในห้วงการการบ่มเพาะให้จิตอยู่ในสภาพที่พร้อมมูล เต็มที่ก่อนตอนที่ยังเพลียเนี่ยคือว่ามันยังไม่บริบูรณ์จึงต้องบ่มกันต่ออีกช่วงสุดท้าย นั้นก่อนการอุบัติช่วงสุดท้ายที่ยังต้องอยู่ในครรภ์ยังต้องอยู่ในการบ่มเพาะอยู่ให้เป็นตัวตนที่แข็งแรงพอ นั่นคือช่วงช่วงท้ายสุด นั้นคำว่า ครรภ์ก่อนคลอดอ่ะ พระองค์อยู่ในช่วงการทำสมาธิ ในที่นี้หมายถึงก่อนการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีการเข้าสู่สมาธิก่อน ตอนเข้าสู่สมาธิก็ยังเรียกว่ายังอยู่ในครรภ์มารดาอยู่ ยังไม่ออกมาเพราะตอนทำสมาธิเนี่ยรับรู้โลกหรือยัง ตอนคนทำสมาธิคือยังไม่รับรู้อะไรเพราะเป็นการหดตัวที่ตัดขาดจากทุกสิ่ง การตัดขาดจากทุกสิ่งก็เหมือนอยู่ในครรภ์ในครรภ์ ยังตัดขาดทุกสิ่งอยู่ไหม
เจ้าค่ะ
ยังตัดอยู่เพราะยังอยู่ในครรภ์ ตอนทำสมาธิก็ยังอยู่ในห้วงของการตัดขาดทุกสิ่งอยู่ก็เปรียบเหมือนยังอยู่ในครรภ์ แต่ครรภ์ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะอุบัติเนี่ยอยู่ในท่าสมาธิบอกให้รู้ว่าพระองค์แสวงหาความสงบก่อนก่อนที่จะกระทำสิ่งอื่นต่อไป ทีนี้คำว่าครรภ์เนี่ยของมารดาก็ต้องมาตีความว่า มารดาคืออะไรอีก ก่อน ก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยสิ่งที่จะมีอุปการะมากตลอดขั้นตอนทั้งปวง นะ ผู้ที่ แสดงภาวะของการมีอุปการะต่อบุคคลนะต่อลูกหลานคือแม่ เวลาเราจะนึกถึงใครนะที่มีอุปการะคุณต่อเราที่สุดเราจะนึกถึงมารดา แต่ถ้านึกถึงธรรมธรรมบทไหนเป็นธรรมที่มีอุปการะมากต่อทุกสิ่งทุกประการก็ต้องนึกถึงสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะจะมีบทบาท ต้องการประสบความสำเร็จในฌานก็ต้องมีสติสัมปชัญญะจะสำรวมอินทรีย์ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะจะเจริญวิปัสสนาก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ จะรักษาศีลให้ดีก็ต้องสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะจึงเป็นธรรมที่มีอุปการะมากต่อทุกองค์ธรรม ปราชญ์จึงเรียกกล่าวสติสัมปชัญญะว่ามารดา เปรียบเหมือนดั่งมารดา ดังนั้นในขณะที่พระองค์อยู่ในครรภ์ช่วงแรกอ่ะอยู่ในครรภ์มารดาก็คืออยู่ในการดูแลของสติสัมปชัญญะ บอกให้รู้ว่าในขณะสมาธิของพระองค์พระองค์รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานาที มีสติสัมปชัญญะคอยกำกับคอยดูคอยประกอบอยู่ตลอดว่าตอนนี้เป็นยังไง อิ่มหรือยังพอหรือยังถึงไหนแล้วไม่คลาดเคลื่อนไปจากการดูแลของสติสัมปชัญญะ ก็หมายถึงไม่เคลื่อนไปจากการมองเห็นของมารดานั้นเลยเขาบอกมารดามองเห็นโพธิสัตว์ตลอดตอนอยู่ในครรภ์คือมีสติตลอด ทีนี้พอรู้ว่าอิ่มตัวแล้ว นะหายเพลียแล้วมารดาก็นำพา นำพาการถอยออกจากฌาน การถอยออกจากฌานก็คือการยืน สติสัมปชัญญะนำพาการยืนขึ้นมารดายืนขึ้นก็คือมีสติถอยเปลี่ยนจากการนั่งเป็นยืน นั่งก็คือตอนกำลังอยู่กับฌานยืนคือออกจากฌาน
เธอ
นั้นมารดาเนี่ยอยู่ในอริยบถยืนก็หมายถึงว่า
กับสิ่ง
มีสติ
ร้ายๆที่พบที่เจอ
สัมปชัญญะในการถอยออกจากฌานนั่นเองคือยืน
เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์เจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นขอ
อยากบอกว่า
หมดเวลา
โอกาส ขอโอกาสตอนมารดายืนแล้วนะเจ้าค่ะถอยออกจากฌานแล้ว
โอเค ดูนี่พระเจ้ากว่าจะอุบัติได้นี่หลายสัปดาห์เลยนะ ยังไม่จบเลยได้แค่ยืนเนาะ
<laughs> เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วจะต่อติดไหมเนี่ย
เจ้าค่ะ เราเราค่อยๆแงะท่านอาจารย์เมตตาแงะแงะให้เราดูแล้วนะคะบารมีสิบนะคะแล้วก็มาถึงสมาธิมาถึงการเข้าฌาน และถอยออกจากฌานในครรภ์มารดาก็คือสติสัมปชัญญะพรุ่งนี้เรากลับมาติดตามกันต่อนะคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังที่นี่นิรวานสถานโพธิกำจรคลองสิบสี่
ออกและมีฉัน
แล้วพบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ